ว่าหมอจะบอกให้ฟังทางนี้ อยากกินหลายอย่างจงฟังให้ดี อยากกินหลายอย่างจงฟังให้ดี แล้วคุณสามี จะว่าอย่างไร อยากกินน้ำมังคุดนะละมุดพุทราละน้อยนองน้อยนา มะเฟืองมะไฟ มะพร้าวส้มโอ แตงโมลำไยลังสาดกล้วยไข่ แตงไทยนะแตงกวาอยากกินสับปะรดนะและแตงโม อยากกินส้มโอ นครชัยศรีทุเรียนเมืองนนท์ละคนมาให้ที อยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินลางสาดเมืองอุตรดิตถ์ที่หวานสนิทนาเรียกว่าลองกองอยากกินน้ำมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองเพราะลูกมาดันนะไม่อยากจะกินนะมังคุดชมพู่ไม่อยากกินปู ที่ทำทอดมันไม่อยากกินหมูแดงพะแนงผักไก่ ทั้งแกงปลาไหลชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึกนะและกุนเชียงหันนะอยากกินปลาหมึกนะและกุนเชียงหันอีกทั้งปลาไส้ตันนะปลาดุกตัวโตเออ เออรักเมืองไรอยากกินนะขนุนที่หวานสนิทนะอยากกินนะน้ำมะขวิดนะที่ปากน้ำโพ อยากกินปลาช่อนที่ตัวโตโตนะอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากนะแทบสำลักนะน้ำลายไหลอยากกินส้มสุกละมวลหมูลูกไม้มะเฟืองมะไฟ มะปริงมะปรางอยากกินส้มโอ นครชัยศรี อยากกินลิ้นจี่ ที่สวนยายจางลูกเงาะเมืองจันทร์นะมะดันเปดังนะมังคุดฝรั่งนะเมืองจันทบุรีอยากกินนะองุ่นนะมันไทยองุ่นงานอำเภอสามพรานนครชัยศรี ทั้งส้มบางมดละว่ารสหวานดี อย่าช้ารอรีละแม่อยากจะลอง
โอ้โห โอ้ย ไอ้ที่ลองร้องมาที่กล่าวๆมาฟังเดินแล้วนี่ก็น่าสงสารน่าเมตตา
จ้านี่ก็เป็น
สงสารแม่พยับอยู่เหมือนกันไม่ใช่น้อยเลยนะ
จ้า
จะกินสับปะรดถึงศรีราชามันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่
มันก็ไม่ไกล
ลูกเงาะน้อยหนาไปกินไกลถึงเมืองจันทบุรีไม่รู้คนที่เมืองจันทร์เขาจะเอามาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
คนใจเขาคงใจดีเขาคงเดี๋ยวเอามาให้
อยากจะกินโน่นอยากจะกินลังทรงลังสาดให้ไปกินไกลถึงจังหวัดอุตรดิตถ์นู่นเลย
จ้า
มันอ้อมไปไหมล่ะคุณหมอลูกน้ำเอ้ย
ก็มันอยากกินมันเป็นอาการของคนแพ้ท้อง
นี่ อ๋อมันเป็นอาการอยาก
ใช่เขาบอกว่าของที่กินทุกวันของที่อยู่ใกล้ๆน่ะแม่เหม็นเบื่อ
ว่า ไอ้ที่เคยกินอยู่เป็นประจำทุกวี่ทุกวันนี่แม่เหม็นเบื่อ
จ้า
แม่ไม่อยากจะกินซะแล้ว
แม่ไม่อยากจะกิน
อยากจะไปกินไอ้ของที่มันหายากๆของไกลๆ
ของที่ขึ้นชื่อลือชาของที่อยู่ไกลๆเนี่ยแม่อยากได้อยากกิน
มันเป็นอย่างนั้นในหรือแม่ยับ
มันอยากเขาบอกว่า
มันอยากจะมันอยากจะกินขนาดนั้นเลยเชียวเหรอ
เขาบอกว่าคนแพ้ท้องเนี่ยไม่ได้อยากกินมากกินมายหรอก
อ๋อกินนิดกินหน่อยขอให้ได้กิน
แต่ กินนิดกินหน่อยแต่ขอให้ได้กิน
ขอให้มีคนตามใจขอให้มีคนคอยดูแล
จ้า
ไม่ต้องกลัววันนี้ญาติมาเยอะนี่แล้วก็คุณพ่อทองใบเขานั่งอยู่ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเขาตามใจแต่ว่ามันอ้อมไปจะกินอะไรบอกเขาไปตรงๆเดี๋ยวพ่อทองใบเขาจัดให้ บอกเขาไปตรงๆถ้ามีเดี๋ยวคนที่นี่เขาจัดให้ไม่ต้องกลัวในเครือสาพัฒน์เขาใจดี
จ้า อยากกินน้ำข้าวหลามนครปฐมแม่อยากกินส้มมะม่วงอกร่องที่ฉะเชิงเทราและอยากจะเอามาลองเพราะโรคแพ้ท้อง มันทรมานแม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินแบง แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินแบงไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้านป่าสมโพธิอยู่ไหนป่าสมโพธิอยู่ไหนป่าสมโชคอยู่ไหนให้รีบเอามาใส่พานะนึกว่าสงสารและเห็นใจ แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินแบงไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้าน นาสมรักอยู่ไหนนาสมรักอยู่ไหนให้รีบเอามาใส่พานและนึกว่าสงสารแก่มารดา
กำลังควักกำลังควัก กำลังควักเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ตามใจ
โอ้ย
อ๋อนี่จะกินใบแบงค์ของป๋าสมรักของน้า
อยากกินใบแบงค์
ของน้าสมโชคเนี่ยนะ
โอ้
ของป้าสมโชคเนี่ยนะ
ของป้าสมโชคค่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วอันนี้จากไหน้เนี่ย
มาแล ว
ของ
จากไหนคะ จากป๋า
ของใครเอ่ย
ขอบคุณ ป๋าด้วยนะคะ
อ๋อพี่เอ๋ป๋าเอ๋นี่แล้วก็ของคุณพ่อของของคุณพ่อทองใบก็ตามใจ
ป๋าเอตามใจ จ้า
แม่พยับบอกอ่ะเดี๋ยวฉันตามใจด้วย นี
อ๋อ่ ป้าสมรัก มาแล้วนะตามใจ
ของ ของน้าอ่าของคุณน้า
ให้มาห้าร้อยนะ
น้าสมรัก
นะสมรัก
มีศักดิ์เป็นน้าของเจ้านาคตามใจแบงค์สีม่วงเลยเป็นไงล่ะ
โอ้
จะกินอะไรอีกบอกแล้วบอกให้บอกตรงๆแล้วคนที่นี่เขาตามใจไม่ต้องกลัว
ย เอาตรงๆนะ
จะกินอะไรอีกบอกเขาไป นี่อยากกินใบแบงค์เขาก็ให้กินสมใจอยากแล้ว
แม่นึกเปรี้ยวปากนึกอยากจะกินแบงไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้านนะสมรักใจดีท่านรีบเอามาใส่พานนะนึกว่าสงสารแก่มารดาอยากกินน้ำมังขิดนะอยากกินน้ำตะขบอยากกินยำกบและอยากกินแกงไก่
อ่าฮะ
อยากกินราดหน้า แล้วอยากกินแกง หน่อไม้
อยากจะกินราดหน้าอยากกินแกงหน่อไม้ อยากจะกินอะไรอีกบอกเข้าไป
อยากกินแป้งใบใหญ่ๆ
ของใครก็สละแม่คุณเลย
ของคุณนา สุกัญญา จังเลย
อ๋ออันนี้คุณน้าสุกัญญาเนื่องจำนงโอ้นี่ตระ
ขอบคุณคุณน้าด้วยนะคะ
ตระกูลเด่นตระกูลดัง
จ้า
ตระกูลเนื่องจำนงนี่ไม่มีใครเกินแล้วล่ะ
ไม่มีใครเกิน
นี่คุณน้าสุกัญญาเขาก็ให้กินสมใจอยากกินมาสองใบกินให้ชื่นอกชื่นใจ
ขอบคุณคุณน้าด้วยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนที่เจ้านาคจะเข้ามาสู่ครรภ์ของคุณแม่พยับเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครจะอย่างรู้ได้
จ้า
เขาให้สังเกตเวลาที่แม่พยับนั้นมีอาการแพ้ท้อง แม่แพ้ท้องอยากจะกินของหวานโบราณอาจารย์เขากล่าวว่าทารกนั้นมาจากเมืองสวรรค์
ฮะ
อยากกินยำเนื้อสัตว์ยำสลัดเนื้อสันเขาทารกนั้นมาจากเมืองอบาย
อ๋อ
อยากกินดินเขาว่ามาจากเมืองพรหม
ครับ
อยากกินส้มกล้วยสุกลูกไม้มาจากเมืองมนุษย์กันทั้งหญิงทั้งชายหรืออีกหนึ่งในเขาว่ามาจากเมืองหิมพานต์
พอได้หนึ่งเดือน มารดา ก็เริ่มตั้งครรภ์ อุปมา เสมือนหนึ่งน้ำล้างเลือดมาลึกขี พอได้สองเดือนก็เกิดอินทรีย์เป็นเลือดก่อน พอได้สามเดือนก็เกิดกระมวลกลมเสมือนลูกไข่ พอได้สี่เดือนก็เกิดหน่วยตาทั้งขวาซ้ายมีวิญญาณดิ้นอยู่ระริกระโร วนะ
หากแม้ว่าแม่กินของเผ็ดนาร้อนนาลูกนาย อุทรนาจะมวยเป็นผีทุรนนาทุรายกันเสียอยู่ใน หน้าพี่เปรียบว่าดังหักขีนี้เข้ามาสุ่มเผาตอนนา
เอ้ยนี่แม่จะลุกแน่จะนั่งแม่กลัวพลังกลัวพรากนะแม่กลัวล้มฟาดตามท้องถนน นะลูกอ่อนในท้องหรือก็จะต้อง วายชนซ้ำแม่อีกคนนี้ก็จะม
คุณอัศนีตีตะโพนให้หน่อย
รณา
แม่นี่ทูลหัวถนอมตัวเอาไว้ทารกข้างใน จึงเป็นสุขา ต่อวันโตคืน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 ใหญ่คืนนะทุกครากุศลาธรรมาประคับนาประคอง
หานะเคยทานแม่จำต้องเว้นแม่เคยเดินเล่นกันอย่างหัวใจ เรื่อเรื่อของเผ็ดของร้อนกันหน้าเมื่อก่อนเพื่อเกินมีท้องแม่ต้องฝืนจะเกินกิน
ยามแม่จะนอนแม่อาวรณ์ไม่ไหวจะนอนความนอนง่ายไม่ได้ทั้งสิ้นแม่ต้องนอนตะแข่งอันนี้เหมือนยังแกล้งอยู่พินละนาคเอ้ยได้ยินละนาคจงเห็นใจ
ไป ข้างพ่อชัยจะสะเบยนับตั้งแต่สามเชยและตั้งครรภ์ไม่มาเย็บพอต้อง ขยันโอการงานทั้งหลายเจจะเดินลอยชายดังเขาพูดกัน
เราอย่าเคยซดนี่พอต้องงดนะต้องผ่อนอดทนนะก็ก่อนจริงๆนะจ้าตอนค่ำตอนเช้าพอต้องหุงข้าวหาปลาเตรียมมีเตรียมพานี่ตากฟืนก่อไฟ
ทำงานนอกบ้านเพราะเหนื่อยหน้าดูเพราะเริ่มคันนะเจ้าโน
ลำได้นะลำได้จ้านางลำอยู่ไหนนางลำอ่ะ
พ่อยิ่งเหนื่อยใหญ่ เมื่อยามแม่เจ้านั้นนั้นไม่สบายพ่อต้องวุ่นวายไปตามหมอมา
เสียเงินเสียทองข้าวของทั้งหลายลำบากเพียงไรพ่อ ไม่บ่นว่าขอให้งามปลอดเจ้ารอดชีวาพอยอมตัวเป็นข้าทนเพื่อชมงาม
พอเดือนที่ห้าเข้ามาแม่ไม่ดูท้องแม่ใหญ่ ใครๆก็ถามจะคลอดเมื่อไรถามไทยเนื้อความไม่รู้จักน้ำนะก็ยังถามทักทาย
แต่พอคลอยเคลื่อนเข้าเดือนที่หกเจ้าเด็กทารกก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดีนาทั้งด้านนากันเสียวุ่นวายแม่ไม่ สบายท้องไส้ ระบมมา
ลำบากแม่บนแม่ทนลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมหน้าฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยเออตามลมหน้า ฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยตามลมจงฟังคำผม จะผ่านกรณา
เจ็ดเดือนมาผ่านอาการพิกลทารกดิ้นรนนะจนเอื้อมระอาถึงกับเป็นลมแม่ลงมาทลา วิ่งเวียนมืดหน้าใช้ยา ประจำมา
แม่รักษาท้องแม่คอยป้องกันกลัวโรคในครรภ์ของแม่จะช้ำจะเดินก็ดูอยู่เป็นประจำแม่กลัวถลำกลัวหกมาล้มลง
พอได้แปดเดือนปวดเตือนใจตอนแน่ผู้หญิงทุกคนนะไม่คอยมันคงลังเลเฮงานใจหวานนะพะวงกลัวจะปิดปลองแม่กลัวชีวิตวายปราณ
แม่ทุกไปทั่วทุกกลัวเมื่อคลอดทุกกลัวไม่รอดเมื่อคลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าวัดสมภารเนี่ยทุกหญิงมีครรภ์ก็ไว้วัน ไม่ไหว
ถ้าคลอดลูกยากพอหน้าก็ช้ำร่างกายระกำนี่เจ็บช้ำร่างกายแม่แสนเป็นทุกข์นะกังวลนะระวายถ้าคลอดลูกง่ายไม่ก็สบายอุรา
เหมือนลงเรือน้อยลองลอยหันเห อยู่กลางทะเลนัก พอนาจะเหมือนข้ามทะเลลงสู่เพตราแม่นี้กลัวว่าจะมรณะจะขอลูกยากพอนาก็ช้ำร่างกายระกำเจ็บช้ำร่างกายแม่แสนเป็นทุกข์นะกระวนนะระวายถ้าคลอดลูกง่ายแม่ก็สบายอุราพอได้เก้าเดือนนะ เออ เออ แม่ปวดเตือนบ่อยๆปวดทวงท้องน้อยแม่ปวดท้วงปวดที ปวดไปทั่วร่างกายแม่เจ็บได้ปวดดี นี่แม่ยิ่งปวดนาพี นั่งตาลอย มันแสนปวดเนื้อ ท้อง เออ พี่น้องที่นั่ง ญาติญาติที่นั่งฟัง ช่วยหนุนหลังให้แม่กันหน่อย ช่วยหยิบยาดมแม่ จะเป็นลมใจลอยหยิบยาดมให้แม่กันหน่อยแม่พยับจะเป็น ลม เออ
และนี่จะน่าสงสาร แม่พยับตั้งท้องประคองครรภ์มาเป็นเวลาเก้าเดือน ใครจะร่วมเต็มทีลูกปวดท้องร้องโหยหาให้เอาใจช่วย ใครใจดีช่วยแม่พยับกันทีเถิดพ่อคุณแม่คุณเอ้ย
ร้องเรียก สามี ขึ้นทัน ใด
เป็นอะไรไม่ขุนไม่ทูลหัว
โอ้ยฉันปวดท้องเหลือเกินจ้ะพี่จ๋า
ไปเป็นอะไรทำไมถึงปวดท้อง
โอ้ยนี่ก็เก้าเดือนแล้วจ้ะพี่
เอานี่เก้าเดือนแล้วเหรอ
เก้าเดือนแล้วจ้ะ
วันนี้เพิ่งแพ้ท้องกินแบงค์ใบใหญ่
โอ้
ของคุณน้าสุกัญญาไปเมื่อตะกี้นี้ตอนนี้เก้าเดือนแล้วเหรอ
มันเก้าเดือนแล้วจ้ะพี่
แหมเล่นเล่นไวเป็นลิเกเลยเหมือนกันนะ นี่แสดงว่าใกล้จะคลอดแล้วเหรอ
ไม่ไหว ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วจ้ะพี่จ๋า
สงสารก็สงสาร
นางเอ๋อ
ทำใจดีๆไว้
อน วอนพัสดา
ทำใจดีๆไว้ไม่คุณไม่ทูลหัว
ช่ วยไปตาม หมอ มา
นี่จะต้อง ถึงมือหมอด้วยเด้อ
เออ ให้น้องไว้ไว้ โอ้
อาการมันเป็นยังไงบ้างแม่คุณเนอะ
ฉันหน้ามืดเวียนหัวจะพี่จ๋า
อ่อนหน้ามืดเวียนหัวตาลาย จำได้ไหมเนี่ยไอ้ที่นั่ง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 อยู่ใครเป็นใครนี่พอจะจำได้มั่งไหมนะ
จำไม่ได้เลยจ้ะพี่
นี่จำไม่ได้สักคนเดียวเลยหรอกเนอะ
จำไม่ได้เลย
ว่าแต่ว่าจำน้าสมคิดได้ไหมนะ
จำไม่ได้
เอานะต้องการอะไรบอกน้าคิดไปเดี๋ยวน้าสมคิดเขาจัดให้
อยากได้ยาดมสักห่อจ้ะ
อยากจะได้ยาดม
จ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าสมคิดเขาเอามาให้เมื่อกี้น้าสมรักเขาให้มาแล้ว รอสักแป๊บหนึ่งแม่คุณไม่ทูลหัวเอ้ย จ่าน่าสงสาร โอ้โห อันนี้ อะไร แม่พยับเขาชอบมากเลยใช่ไหมสี่สิบดีกรีนะ มันจะได้คลอดคล่องๆหรือไง อาการเป็นยังไงบ้างแม่คุณเนอะ
แม่ปวดท้อง ร้องดิน
สงสาร
มันปวดแทบสิ้นชีวัน นี่มันเรื่องจริง ไม่ใช่ความฝัน เจ็บหน่วงปวดปั่นเหลือที่ แม่อุ้มท้องมาถึงเก้าเดือน วันนี้มันเตือนว่าไม่ไหว
จะคลอดเสียแน่แท้
มันเจ็บจนแม่ แทบจะสิ้นใจ แทบทนไม่ไหว แล้วนี่
ทนเอาหน่อยเถอะไป
มันให้เจ็บหน่วงทวงเหนียว
ถ้าไม่มีใครไปตามหมอเดี๋ยวพี่จะไปตามมาให้
รู้สึกแม่เสียวสู้ซา
ทนเอาแป๊บหนึ่ง
ให้อ่อนล้า ปวดร้าว ดูหน้าแม่เศร้า ถอดสี
ทนเอาหน่อยแม่คุณเนอะ
แม่อุ้มท้องมาถึงเก้าเดือน วันนี้มันเตือนว่าไม่ไหว
จะคลอดแน่ๆ
มันเจ็บจนแม่ แทบจะสิ้นใจ แทบทนไม่ไหว แล้วนี่ มันให้เจ็บหน่วงทวงเหนียว รู้สึกแม่เสียวสู้ซา ให้อ่อนล้าปวดร้าวดูหน้าแม่เศร้าถอดสี
ทนเอาหน่อย
แม่เจ็บท้องนั่งท้อแม่เจ็บท้อง นั่งท้อ ก็เพราะว่าหมอ ไม่มี
สงสารก็สงสาร เป็นยังไงบ้างแม่คุณเอ๋ย